แต่งค่ะ แต่งค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ โอ๊ยอัน โอ๊ยบีขอโทษนะคะบีซุ่มซ่ามเองอะค่ะอันค่ะบีว่าเราเลื่อนเดทของเราไปวันอื่นดีกว่าไหมคะอัน หายใจร้อนไม่ได้อะ โอ๊ยอัน แป๊บหนึ่งสิคะ
อะไรกันบี
เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ก็ได้ครับ
โอ๊ยอันคะอันบีว่าอันรอข้างนอกแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะพอดีว่าข้างในห้องอ่ะห้องรกมากเลยแล้วเพื่อนเบียร์มาตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ แก้ผ้าโป๊หมดเลยอะค่ะนะคะอันรออยู่ข้างนอกแป๊บหนึ่งนะอย่าแอบเข้ามานะคะเพื่อนบีโป๊ค่ะอย่าแอบเข้ามานะ แป๊บหนึ่งนะคะที่รักแป๊บเดียวค่ะ ฟอร์ด ไหนคุณบอกว่าอาทิตย์นี้คุณจะไปดูงานที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอคะ
บี คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ คุณตกใจเหรอที่ผมซื้อรถมาให้อ่ะ ก็คุณบอกผมว่าถ้าผมซื้อรถมาให้คุณแล้วอ่ะ คุณจะแต่งงานกับผมไง คุณดีใจไหม
ค่ะ
บีครับ แต่งงานกับผมได้ไหม บี รถคันนี้ ผมซื้อเงินสดเลยนะ คุณจะได้ไม่ต้องผ่อนแล้วไง
ซื้อเงินสดจริงๆเหรอคะ
จริงครับ นี่ครับ
แต่งค่ะฟอร์ด โอ้ยกุญแจรถจริงๆด้วย
คุณรู้ไหมบีว่าวันนี้ เป็นวันที่พิเศษสุดๆสำหรับผมเลยนะ
ค่ะฟอร์ดพูดต่อเลยค่ะพูดต่อเลย
ผมอยากใช้เวลาทั้งชีวิตอะ อยู่กับคุณนะบี ผมรักคุณนะ แล้วรถคันนี้ ก็เป็นรถครอบครัว ครอบครัวของเราไงนะบี ถ้าเราแต่งงานกันแล้วอะ เราจะมีลูกกี่คนดีนะ สองคนดีไหม ฮะบี
ค่ะสองคน บีหมายถึงว่าฟอร์ดคะบีขอเวลาสัก2 นาทีได้ไหมคะคือพอดีว่าเพื่อนของบีอะรออยู่ข้างนอกอะค่ะเขาร้องไห้เสียใจมากเลยเขาทะเลาะกับแฟนนะคะเดี๋ยวบีขอเวลาไปปลอบเพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะเอ้ยแต่ว่าฟอร์ดคะฟอร์ดอย่าตามมานะคะเพื่อนบีเขาร้องไห้เขาไม่อยากให้ใครเห็นเขาในสภาพที่ไม่สวยอะค่ะ นะคะฟอร์ดเราแป๊บหนึ่งนะคะอย่าตามมานะคะ เพื่อนบีเขาไม่อยากให้ใครเห็นจริงๆอะค่ะ
ครับครับได้ครับ
อันคะบีว่าเราเลื่อนเดทของเราไปวันอื่นดีกว่าไหมคะอัน
ผมรอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะครับ บีบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับว่าถ้าผมซื้อรถให้ บีจะแต่งงานกับผม แต่งงานกับผมนะครับ คุณรู้ไหมว่ารถคันนี้ สีขาวเลยนะครับ มีซันรูฟเปิดหลังคาได้ด้วยนะ
รถสีขาวที่บีชอบนี่ อันคะ อันไปเอาเงินจากไหนมาซื้อรถให้บีล่ะคะ
แล้วตกลงว่าคุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ
โอ้ยฉันเลือกไม่ได้อะไม่ดีว่า ไม่อย่าออกมานะไม่
อะไรนะครับ ไม่เหรอครับ ไม่แต่งเหรอครับ
เปล่าค่ะอันบีหมายความว่า ไม่มีทางที่บีจะไม่แต่งงานกับอันค่ะ แต่งค่ะ แต่งค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ผมดีใจมากเลยนะ
อันคะที่รักใจเย็นก่อนได้ไหมคะบีว่าเดี๋ยวเราอะ ลงไปเดทกันข้างล่างดีกว่าไหมไปจิบไวน์เย็นๆแล้วก็ทานอาหารกันดีกว่านะคะเดี๋ยวบีว่าอันอะลงไปรอข้างล่างเลยนะคะเดี๋ยวบีตามไปค่ะอยากไปเลยค่ะ
บี บีเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าค่ะอันคืออ๋อพอดีว่าบีอยากไปเคลียร์เพื่อนก่อนนะคะเพื่อนบีเขาโป๊ยข้างในอะค่ะแล้วอีกอย่างบีขอไปแต่งหน้าเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ที่รักเดี๋ยวที่รักไปรอบีข้างล่างก่อนนะคะ
ก็ได้จ้ะ งั้นผมไปรอข้างล่างนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวบีตามลงไปนะคะ เอ้ยน่ารักจังเลยค่ะไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะที่รักเดี๋ยวบีตามไป
รีบตามมานะครับ
ค่ะเดี๋ยวบีตามไปค่ะ ปอดคะ
ว่าไงจ๊ะ
ปอดคะ คุณ จะว่าอะไรไหมคะถ้าบีจะขอไปร้านอาหารข้างล่างกับเพื่อนนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือว่า เพื่อนบีที่รออยู่ข้างนอกอะค่ะมันร้องไห้เสียใจมากตอนนี้มันเลิกกับแฟนแล้วนะคะฟอร์ดมันร้องไห้แบบ ร้องไห้หนักมากเลยค่ะบีก็เลยจะพาเพื่อนไปปลอบใจที่ร้านอาหารนะคะฟอร์ด
ได้สิครับแต่ว่า คุณอย่ากลับมาช้านะ เดี๋ยวสปาเกตตี้จะเย็นซะก่อน
ได้เลยค่ะ บีจะไม่มาช้านะคะ เอ้ยแต่ว่าฟอร์ดคะฟอร์ดอย่าตามไปนะคะคือเพื่อนบีอ่ะมันร้องไห้เสียใจหนักมากมันไม่อยากให้ใครเห็นมันในสภาพที่ไม่สวยเลยอะค่ะนะคะฟอร์ดอย่าตามมานะคะเดี๋ยวบีสัญญาว่าบีจะรีบมานะคะฟอร์ดเดี๋ยวบีมาค่ะฟอร์ด
จ้ะ
อันนี่คุณเปลี่ยนชุดเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณนะคะ
บีครับ คือว่าผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับ
คะ อะไรเหรอคะอัน
บีจำได้ไหมที่อ่านเคยบอกว่าที่บ้านอ่านเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆอ่ะ
จำได้สิคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันอะ
คือว่า ความจริงแล้ว ที่บ้านอันเปิดร้านอาหารด้วยนะ แล้วก็มีหลายสาขาด้วย รวมถึงร้านอาหารที่เนี่ย ก็เป็นของครอบครัวอันด้วยนะ
จริงเหรอคะอัน อันหมายความว่าอันรวยใช่ไหมคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่าอันขอโทษบีจริงๆนะที่อันโกหกบีอ่ะ อันไม่อยากให้บีคบกับอันเพราะว่าเรื่องเงินอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ย บีทำให้อันได้รู้แล้วนะ ว่าบีคบกับอันเนี่ย เพราะว่าอันเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเงิน นี่ครับ อันให้ ของขวัญเล็กๆน้อยๆในวันพิเศษของเรา ชอบไหม
นี่ อันให้บีจริงๆเหรอคะ
ให้จริงๆ
ชอบค่ะชอบมากด้วย บีหมายความว่า ชอบสิคะ อะไรที่อ่านให้อ่ะบีก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะ บีว่า เรามาชนแก้ว เพื่อครอบครัวในอนาคตเราดีไหมคะ
เพื่อครอบครัว ในอนาคตของเราครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อุ้ยบีขอโทษนะคะบีซุ่มซ่ามเองอะค่ะอันเลอะหมดเลยอะอันคะบีขอโทษนะคะอุ้ย กลิ่นมันแรงมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บีว่าอันไปเช็ดตัวในห้องน้ำก่อนดีไหมคะดูสิเลอะหมดเลยอะดูสิคะ
ก็ดีเหมือนกันครับงั้นบีรอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณคะ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ คุณคะ คุณ
คุณคะ คือ มีผู้ชายสองคนนะคะมาขอฉันแต่งงานแต่ว่าฉันเลือกไม่ได้อ่ะคุณช่วยเลือกให้หน่อยได้ไหมคะช่วยดูให้หน่อยว่ารถสองคันนี้คันไหนมันแพงกว่ากันนะคะเนี่ยคุณดูให้หน่อยได้ไหมคะเป็นคุณอะคุณจะเลือกคันไหน เนี่ยค่ะ
ขอโทษนะคะ เรื่องนี้ ฉันคงช่วยคุณไม่ได้ค่ะ แต่คุณน่ะควรจะเลือกคนที่จริงใจ แล้วก็รักคุณ แล้วคุณน่ะก็รักเขา
คุณที่รักฉันงั้นเหรอ นี่คุณไม่รู้อะไรซะละ การแต่งงานอ่ะมันก็เหมือนกับธุรกิจนะ เราต้องเลือกคนที่ดูแลเราได้ support เราได้แล้วก็ พาชีวิตเราเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดไงล่ะ เลือกเองก็ได้
ค่ะ แล้ว คุณมีอะไรให้ฉันช่วยอีกไหมคะ
โอ้ยเลือกไม่ได้อ่ะโอ้ยไม่ดีวะ เฮ้ย คุณพอจะมีเหรียญไหมคะ มีไหม
นี่ค่ะ
เฮ้ย ขอยืมหน่อยนะคะ ถ้าออกหัว คือฟอร์ด ถ้าออกก้อย คืออัน ขอให้ฉันโชคดีด้วยเถอะ เฮ้ย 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 ก้อย อัน เฮ้ย ฟอร์ด คุณ มาที่นี่ได้ไงอะคะ
อ๋อ ก็สปาเกตตี้เย็นหมดแล้ว ผมไปลงมาตามคุณนี่ไง แล้ว ว่าแต่ เพื่อนคุณล่ะ อยู่ไหนอะ
ฟอร์ด ฉันคิดว่า ฉันคงแต่งงานกับคุณไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
มันคืออะไรอะบี ผมไม่เข้าใจอะ แล้ว แผนฮันนีมูนที่เราวางกันไว้ล่ะ คุณจะแต่งงานกับผมริมชายหาดอะ
ฟอร์ด ก็ตามที่ฉันพูดแหละค่ะ คือ ฉันไม่พร้อมแต่งงานนะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณหรอกนะ เป็นเพราะว่าฉันเองนี่แหละที่ไม่พร้อม ฟอร์ดคะ คุณเอากุญแจรถของคุณคืนไปเถอะนะคะ บีต้องขอโทษด้วย
ไม่จริงใช่ไหมบี ผมไม่อยากเชื่อเลย
ไม่เชื่อ ก็ต้องเชื่อแหละค่ะฟอร์ด ลาก่อนนะคะ
บี คุณฟังผมก่อนนะบี เอางี้ ผมจะรอให้คุณใจเย็นกว่านี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณนะ
ขอโทษนะบีที่ให้รอนานอ่ะ
รอไม่นานหรอกค่ะ บีก็กำลังนั่งคิดๆอยู่ว่าเราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดีอะค่ะ
แหมบีก็
นี่เหรอ เพื่อนของคุณน่ะ
ฟอร์ด นี่ คุณมาทำอะไรที่เนี่ยคะ
คุณไม่ต้องพูดเลยบี คุณเอากุญแจรถผมคืนมาก็พอ
นี่คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ นี่ว่าที่ภรรยาผมนะครับ
อะไรนะ ว่าที่ภรรยา อ๋อ นี่คุณก็ขอเธอแต่งงานด้วยเหรอ
ขอโทษนะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอครับ แล้วนี่มาก่อกวนพวกเราสองคนทำไม
ฉันก็เป็นแฟนบีไงล่ะ ไม่ใช่สิ พูดไม่ถูก ฉันก็เป็นว่าที่สามีของบีไงล่ะ
ฮะ ว่าไงนะ บี หมายความว่าไง
ไม่ต้องถามหรอก บีต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย แกพูดอะไรของแกวะ บีต้องเป็นของฉันเท่านั้น
แล้วแกทำไมวะ
แกอย่ามีเรื่องเลยวะ
ทำไมทำไม
ฮะ แกทำไม
อยากมีปัญหา แกทำไมทำไม ผมว่า เราน่าจะเล่นต่ออีกนิดนึงนะครับ กำลังสนุกอยู่
นี่ คุณสองคนรู้จักกันเหรอ
นี่บี คุณคิดว่าคุณฉลาดคนเดียวมั้ยเหรอ ผมรู้มาตั้งนานแล้วนะ ว่าคุณนอกใจผม แล้วก็ไปคบกับคุณฟอร์ดเขาอะ
คุณอั๋นเนี่ย เขาทำให้ผมตาสว่าง ทำให้ผมรู้ว่า คุณกำลังหลอกผมอยู่ไง แล้วผมเองเนี่ย ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณเอาเกณฑ์อะไรมาวัด ว่าจะคบใคร ระหว่างผม กับคุณอั๋นน่ะ ผมขอบคุณมากนะครับคุณอั๋น
ยินดีครับ
นี่บี วันนี้ ผมก็รู้แล้วนะ ว่าคุณมันเห็นแก่เงิน ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย ไม่มีวันสมหวังหรอกนะ
อันคะอันมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอันฟังพี่ก่อนนะอันคะ
บี ผมว่าคุณพอเถอะ ผู้หญิงอย่างคุณน่ะ มันเป็นผู้หญิงหน้าเงิน หน้าสมเพช ไปเถอะครับคุณอั๋น
อันคะเดี๋ยวก่อนสิอัน
ลูกค้าเช็คบิลเลยไหมคะ ถ้าลูกค้าจะออกไปอ่ะต้องเช็คบิลก่อนนะคะ
คือว่า ฉันไม่มีเงินจ่ายอ่ะ แต่ว่าคุณฉันมีกุญแจรถ2 คันนะแล้วก็เครื่องเพชรคุณเลือกเอาได้เลยอ่ะเอาอะไรคะ
คือว่าผมลืมบอกไปนะครับ ว่ากุญแจรถพวกนี้ เป็นของเล่นเด็กนะครับ แล้วก็เครื่องเพชรเนี่ย เป็นของปลอมนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำเหมือนของจริงมากเลยนะครับคุณว่าไหม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันคงต้องให้คุณทำงานแทนการจ่ายค่าอาหารมื้อนี้แล้วล่ะค่ะ รออยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ไอเดี๋ยวสิคุณ เฮ้ย คุณอะไรเนี่ย
โชคดีนะคะ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย